สวัสดีค่ะ Ern and Yhing ค่ะ วันนี้เรามาถึงที่ปักกิ่งแล้วค่ะ จะไปเที่ยวพระราชวังต้องห้ามหรือกู้กงกันนะคะ โดยเรามากันในช่วงที่แย่ที่สุด เราไปกันเดือนกรกฎาคม ซึ่งเขาเพิ่งออกเลยว่าเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเลย แถมมีพายุเข้าอีก อากาศเลยร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ ช่วงนี้เด็ก ๆ ปิดเทอมด้วย เรียกว่าร้อนเปียกแล้วก็คนเยอะครบเลย
แล้วช่วง peak season แบบนี้เนี่ยซื้อตั๋วเข้าพระราชวังล่วงหน้าเนี่ยยากมากขนาดทัวร์เนี่ยยังหาให้เราไม่ได้เลย เขาเลยสอนวิธีลับให้เรานะครับสำหรับการซื้อตั๋วของชาวต่างชาตินะครับซึ่ง EP นี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูวิธีการซื้อตั๋วหน้างาน ซึ่งเป็นวิธีการซื้อสำหรับชาวต่างชาติเท่านั้นนะครับเป็นช่องพิเศษว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเราจะต้องไปตรงไหนทำอย่างไรบ้าง EP นี้เนี่ยพวกเราจะเสียสละพาทุกคนไปดูพระราชวังต้องห้ามในช่วงที่มัน peak สุดๆแบบนี้เองเลยนะครับว่ามันจะเดือดแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับสำหรับ EP นี้ landing ที่ปักกิ่งแล้วครับ ผมมาปักกิ่งครั้งสุดท้ายเนี่ย
ผ่านมาแล้ว 50 ปี
2004 20 ปี 20 ปีที่แล้ว มาดูซิกลับสู่ดินแดน
จงหัว
มังกร อ้าวร้องเพลง
北京欢迎你。
北京欢迎你，为你开天辟地。
ปิงอิงอิงนี่อะไรไม่เห็นเคยรู้จัก
บอกว่าเป่ยจิง welcome you เดี๋ยวจะเปิดเป็นเพลง Sorry เลย
ได้จัดไป
预计2分钟后到达 T3B 站，请勿倚靠车门，坐稳扶好。
ร้อนจัด ปักกิ่งครับ
ร้อน
สถานีรถไฟเขาแบบว่า พอออกมาจากตรง airport ใช่ปะเป็นสถานีเป็นแบบเหมือนแบบรถไฟเข้าเมืองอะไม่ได้เปิดแอร์คือแบบพอเข้ามาผมได้ฟุบความร้อนแบบ
ตีแสกมาก
สุดยอดมากแบบร้อนแบบร้อนแบบนึกว่าอยู่ในห้องอบใหญ่ๆอะคือดูดิเข้ามาแบบเดียวนี่คือแบบซาวน่าชัด
จริงเหมือนซาวน่า
ๆดีนะยังมีห้องอันนี้เล็กๆเป็นแบบเปิดแอร์ตัวเล็กๆไว้ให้นั่งรอได้ จริงๆมีคนเตือนก่อนมาแล้วว่าปักกิ่งนี่แบบเหมือนมี heat wave แล้วมันแบบค่อนข้างร้อนมากอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะโอเคอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าใครเตือนแล้วว่าร้อนแสดงว่ามันร้อนจริงๆร้อนปะหญิง
มาก หญิงทั้งผมเลย
ดูสิ หญิงบอกอุตส่าห์ทำหน้ามาไปฉีดจากเกาหลีมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ละลายหมดละโบท็อก
หมดละละลายโบท็อกจริงๆโบท็อกเธอน่ะหมดตั้งแต่โซจูแล้วโซจูเมื่อคืน1 ขวด
คนเดียว
ทุกคน ปักกิ่งร้อนมาก มันเป็นร้อนแบบแปลกๆว่ะเหมือนร้อนแบบ เหมือนร้อนเหมือน heat มัน trap เลยอย่างเงี้ยจริงๆ feel คล้ายๆกรุงเทพอยู่นะ มันเป็นเหมือนแบบนี่จริงๆไม่มีแดดเลยนะดูดิ มันเป็นแบบหมอกหมดเลยไม่มีแดดลงมาโดนตัวตรงๆนะแต่รู้สึกว่าแบบ มันแบบ heat มัน trap มาปักกิ่งวันแรกครับเตรียมตัวออกไปกินข้าว เขาบอกว่าฝนจะตกหนักเราก็เลยเปลี่ยนชุดนะครับพร้อมที่จะไปลุยฝนไปหญิงกินข้าวใส่ชุดพร้อมหญิงบอกฝนตกค่ะวันนี้ชุดพร้อมชุดผมก็พร้อมแล้วเอาดีเต็มที่ แต่คุณเต็มที่ไม่พอ นี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหปักกิ่งทำไมอ่ะอันนี้ไม่ใช่ฝนแล้วนี่พายุอ่ะ ปักกิ่งเอาอีกแล้วอ่ะจีนไม่ใจดีต่อเราเลยอะไรครับเนี่ย ดูโอ้โหลมโอ้โหเรียบร้อย สาดเลยเธอ สวัสดีครับวันนี้จะไปพระราชวังต้องห้ามนะครับแล้วเราก็ซื้อทัวร์กันมา อันนี้คือทัวร์ที่มารอเรา
เพื่อความสะดวก
ครับแต่วันนี้เขาบอกว่าฝนจะตกจัดๆ
ใช่ Yes. Yep. At 2 p.m.
Yes, okay. And this way, please. We have a corner with the flag over there.
Yes.
Can you see it?
Yes.
Yeah. You go this way. Yeah.
สวัสดีค่ะ
ปักกิ่งครับ
ปักกิ่ง
วันนี้เราจะไปที่ที่ทุกคนเข้าไปกันในปักกิ่งนะครับก็คือพระราชวังต้องห้าม
ห้ามไหม
ห้าม คิดมุกไม่ทัน แต่จริงๆอันนี้คือผมมาเคยไปมาแล้วตอนปี 2002 22 ปีที่แล้ว
อืม
จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าเคยดูหนังเนี่ยไอ้ The Last Emperor นะครับที่เป็น จักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนนะสนุกมากแล้วก็ตั้งแต่ดูก็รู้สึกอยากจะมาอีกรอบ มานานแล้ว แต่รอบนี้พอจะมาปุ๊บไกด์เขาก็เลยบอกว่า
ฉันเองเป็นไกด์
ช่วง ไม่ใช่ไกด์เขาบอกอย่างนี้อีกทีว่าช่วงนี้เป็นช่วงเด็กปิดเทอมนะแล้วเดี๋ยวมันจะมี
<laughs>
thunderstorm
ใช
แล้วคน่จะเยอะมากต่อคิวนานมากก็ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
ใช่ เรามากับทัวร์นะคะรอบนี้เพื่อความสะดวกสบาย
ใช่แล้วก็มีทัวร์เป็นธงสีแดงอยู่ตรงนั้น
<laughs>
ที่จองไว้เขาบอกว่าพูดภาษาอังกฤษได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแต่จริงๆก็ศึกษามาบางส่วนละนิดๆใช่ไหม
นิดเดียวอีเตียนอีเตียน
ใช่ ใช่
我们15号。
Number 10. Yeah.
อันนี้เขาบอกว่ามันอะไรนะเขาซื้อตั๋วให้ไม่ได้
ใช่ปกติแล้วมันต้องจอง7วันล่วงหน้า
เพราะตั๋วมันหมด
แต่เราก็เพิ่งจองวันก่อน
เขาก็เลยให้ตังค์มา
ให้ตังมาไป
บอกว่าให้ไปซื้อเอง
ไปซื้อเองเขาบอกว่าปกติแล้วจะมีสล็อตคนต่างชาติไว้อยู่แล้วด้วย
อ๋อโอเคไป
เออ
โอเคครับ ไปกับทัวร์โดยสรุปก็คือ เขาบอกว่าไอ้ตั๋วเข้า Forbidden City เนี่ยมัน
โดยปกติแล้ว
โดยปกติแล้วต้องซื้อ7วันล่วงหน้าแต่ว่าเราเพิ่งจองทัวร์ของเขาเนี่ยเมื่อวาน เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าหาตั๋วให้เราไม่ได้ เราก็เลยจริงๆของเราเนี่ยซื้อทัวร์เพราะเราใช้เงินแก้ปัญหาจะมาเอาตังค์ไปแล้วพาเข้าไปด้วยมันก็เลยใช้ตังค์ใช้กับเรา
เราเนี่ยแหละ
มันก็เลยให้ตังค์เราอะคนละ60หยวนบอกไปต่อคิวซื้อ
จริง
ตั๋วเพราะเขาซื้อให้ไม่ได้อะไรไอ้หยังอะ
จริง60หยวนนี่ถูกเนาะ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยคุณไปซื้อปุ๊บแล้วคุณก็บอกเขานะว่าคุณมาแบบไม่ได้มากับทัวร์มาเอง
เอง
ติ๊กโนให้หมด
เออ
แล้วได้ตั๋วมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาเจอหัวหน้าทัวร์อีกทีเออดีเว้ย
เออ
อะไรครับนี่มันระบบอะไรครับเนี่ย
ระบบชาวจริง
ก็คือเราใช้ตังค์แก้ปัญหามันก็ใช้ตังค์แก้ปัญหากลับมาเหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่
แต่มันจ่ายเราจ่ายมันแพงนะมันให้เราถูก
ใช่เขาคิดเอ้าเขามันคิดกำไรอะไร
เฮ้ย กำไร ทำไมเราถึงไม่ไปซื้อเองเลยนะ อ๋อเพราะจะได้ไม่มันไม่มีคนมาอธิบายให้เราฟังฮะ
จริงๆมี audio guide
อ๋อแต่มันไม่ได้ไม่มันนะ
เออหญิงคิดว่ามันน่าจะยาก
ไม่เป็นไรหรอกฉันว่ามีอันนี้น่าจะง่ายกว่านะ
เออหญิงคิดว่ามันน่าจะยากแบบเข้าไปเดินเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สำหรับตัว Forbidden City นะครับคร่าวๆก็คือเป็น
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนตอนจินซี
อ่ะ โอเค
ที่เข้าไปเดินงงๆไม่มีคนพูดอะไรให้ฟัง
โอเค คิดว่าเรามาถึงข้างหน้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมไปซื้อตั๋วเข้าพระราชวังต้องห้ามกันนะครับ เฮ้ยจำตรงนี้ได้ เหมือนเราเคยมาตรงนี้เมื่อ22ปีที่แล้ว เราจำได้ว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นทางเข้าเอ๊ะหรือเปล่าวะ
นี่คือไปทำอะไรกันนะ
คือหยุดถ่ายรูปหยุดอะไรไม่ได้เลยนะธงไปนู่นแล้ว มากับไกด์คุณห้ามไขว้เขวห้ามวอกแวก
ทำไมอ่ะแบบไม่บอกว่าเอ้ยตรงนี้หยุดถ่ายรูปได้หรืออะไร
ไม่เขาจะให้เรารีบไปซื้อตั๋วก่อนมั้ง คือเขาบอกว่าเราต่อคิวประมาณ20นาทีอะแต่บอกเลยว่าคูณ3แน่นอนตรงนี้
หรือไม่ก็เร็วกว่านั้น
มันหลอกเราเพราะถ้าเขาบอกเราว่าต้องต่อคิวชั่วโมงนึงทุกคนคงแบบโวยวายอะไรอย่างเงี้ย ไปเขาบอกว่าให้ติ๊กว่าใช้ iPhone ได้แล้วที่เหลือติ๊ก no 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 ให้หมด
ทำไมถึงต้องเกี่ยวกับ iPhone ไม่ iPhone
หมายว่าใช้กล้องประเภทไหนบ้างไง อะไรอย่างเงี้ยอย่างกล้องที่เรามีอันนี้อาจจะแบบ
คนนิดเดียวเองดูดิ
โอเคครับเรา ใช้เงินแก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้วต่อคิวก็ไม่นานนะ10 นาทีแสดงว่าเขาไม่ได้โม
ใช่
นะครับซื้อข้างหลังเนี่ย ส่วนใหญ่ข้างหลังตรงนั้นก็มีแต่แบบฝรั่งเนาะ
ใช่ แต่ว่าก็มีคนจีนอยู่ประมาณนึงเหมือนกันเห็นคุยภาษาจีน
ก็ไม่ เรากำลังงงว่าเขาคือ register ให้เรามาก่อนแล้วว่าไม่น่าเนาะ แล้วอย่างนี้ใครมาซื้อก่อนก็ได้อย่างนี้ฮะ แค่ป้ายแปะไปข้างหน้าว่าให้
I think so
book one day in advance จะมาถึงมือเลยก็ได้เหมือนกัน
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับก็แต่โอเคแล้วเพราะฉะนั้นตั๋วของเราคือพาสปอร์ต
ใช่ ใช้พาสปอร์ตเหมือนกัน
น้องคนไอซ์แลนด์เขายังติดอยู่เลยเธอ
ของเราก็ไม่ได้เร็วมากนะแค่หญิงเขียนเร็วเฉยๆปะ
ใช่ no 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 ให้หมด
จริงเราแบบไม่ figure out อะไรเลย เขียนชื่อเขียน
เดี๋ยวนี้เรารอเพื่อนร่วมกลุ่มเรานิดนึงนะครับ ใช่ถ้ามีปัญหาอะไรจะได้ให้หญิงวิ่งไปพูดตรงพูดตรง
พูดตรงวอพูดตรงวอพูดตรงพูดภาษาอย่างอื่นมา
จงเหวิน เราถามเรื่องการซื้อตั๋วจากไกด์จนได้ความว่าการซื้อตั๋วเข้าพระราชวังต้องห้ามเนี่ยสำหรับคนจีนเนี่ยต้องออนไลน์ล่วงหน้าเท่านั้นแต่สำหรับชาวต่างชาติเนี่ยจะมีช่องแยกพิเศษให้สามารถมาซื้อตั๋วหน้างานได้นะครับปกติทัวร์เนี่ยเขาจะมีตั๋วให้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้เป็นช่วง peak ใน peak season มากๆเพราะว่านักเรียนเนี่ยปิดเทอมกันนะครับตอนนี้เขาเลยหาตั๋วให้ไม่ได้จริงๆเลยต้องให้เงินพวกเราเนี่ยมาซื้อหน้างานเองวันนี้ผมเลยจะมาไกด์วิธีการมาซื้อตั๋วพระราชวังต้องห้ามเวอร์ชั่นที่ไม่ได้จองออนไลน์มาการมาเข้าชมพระราชวังต้องห้ามเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเข้าจากประตูทางตอนใต้นะครับซึ่งอยู่ติดกับจัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วเดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่วิธีนี้เนี่ยจะต้องมี reservation ออนไลน์มาก่อนแล้วถึงจะเข้าทางนี้ได้วิธีของเราเนี่ยจะเข้าประตูตรงหัวเหมินซึ่งเป็นประตูทางขวามือเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เดินเลาะน้ำเข้ามายาวๆเลยนะครับเราจะเข้ามาเจอกับเกตทางเข้าพระราชวังต้องห้ามอันนี้ซึ่งเป็นที่ตรวจตั๋วเข้าพระราชวังนั่นเองเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับที่ซื้อตั๋วของชาวต่างชาติเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือประมาณตรงนี้ในแผนที่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็เราก็เดินเข้าไปต่อคิวเลยนะครับพกมาแต่พาสปอร์ตกับเงินก็พอเมื่อเราเดินเข้าไปนะครับตรงหน้าต่างเนี่ยจะมีเขียนว่าให้ book ออนไลน์มาล่วงหน้า1วันเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถซื้อหน้างานได้ มาถึงแล้วเขาก็จะยื่นฟอร์มให้เรากรอกไกด์ก็กำชับเลยนะครับว่าให้ติ๊ก yes แค่ข้อที่ว่าเป็นสมาร์ทโฟนนะครับและนอกนั้นเนี่ยให้ติ๊ก no ให้หมดนะครับแต่ผมว่านะข้อที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือข้อแรกที่ถามว่าเราเนี่ยมากับกรุ๊ปทัวร์ไหมนะครับข้อนี้เนี่ยยังไงก็ต้องตอบ no นะครับถ้าเราบอกว่าเรามากับกรุ๊ปทัวร์เนี่ยเขาจะไม่ขายให้เราเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการซื้อตั๋วหน้างานของพระราชวังต้องห้าม
ทำไมฉันพูดภาษา
มาครับหูฟัง พร้อม
พร้อมแต่ยังไม่ได้ยินอะไร
พูดธรรมดายังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ชิงหญิงแบบ
ใส่หูฟังเล็กๆอันเดียวนี่ตายแน่นอน เนี่ยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆนะครับก็คนจะเยอะ มาก เป็นพิเศษคือเอาจริงๆแล้วก็ ถือว่าเรามาในช่วงเวลาที่ peak time ที่สุดของจีน
ใช่ก็คือเด็กปิดเทอม
คือเด็กปิดเทอมด้วยแล้วร้อนด้วย เพราะฉะนั้น ไม่มีช่วงไหนที่แย่ไปกว่าช่วงที่เรามาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราบ่นถึงจีนเยอะก็ขอให้รู้ไว้ว่ามันเป็นช่วงที่แย่จริง โอเคครับไปหัวหน้าทัวร์เรียกแล้ว
คุยหญิงฟังไม่ออก
นี่ครับ Key Takeaway ก็คือมี3ประตูนะครับข้างหน้า มีเฉพาะ Emperor เท่านั้นที่เข้าประตูตรงกลางได้สมัยก่อน นะครับแล้วก็ยกเว้นแค่แบบพวกแบบคนที่ สำคัญสำคัญจริงๆก็จะได้เข้าเหมือนกันแต่ก็ได้แบบครั้งเดียวในชีวิตเลยอย่างเงี้ยก็คือสมัยก่อนเนี่ย ประตูนี้ใครได้เข้านี่คือโมได้ทั้งชาติ แต่ตอนนี้พอหลังจาก
เปิด public มาเป็น
เปิด Public แล้วก็คือใครเข้าก็ได้แล้วโอ้เศร้าอ่ะ
Palace Museum
นี่ครับ ราชวังต้องห้ามเป็นศูนย์กลางของการเมืองและ power ของ Chinese Emperor เนี่ยมาประมาณ 400 ปี จนกระทั่งมาโดนตอนไอ้สงครามฝิ่นนะแล้วก็คือพวก Western อ่ะมันก็เข้ามายึดครองใช่ป่ะพวกอำนาจก็เริ่มเสื่อมไปตั้งแต่ตอนนั้นละแล้วก็มีปฏิวัติของเหมามาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วหมดไปตั้งแต่ปี 192 something นะประมาณนั้น คนเยอะมากในความทรงจำเมื่อตอนเด็กๆ 22 ปีที่แล้วรู้สึกว่าไม่มีคนเลย ถ่ายรูปชิลว่า อย่างว่านะกาลเวลามันเปลี่ยนไปแล้ว สวยเหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมคือคนเยอะขึ้นเยอะ ข้างในเวอร์วังอลังการใหญ่เหมือนเดิม ใหญ่ปะ
ประชากรปักกิ่งอยู่ที่นี่
<laughs> มีคนอยู่ที่นี่ล้านคน คือสมัยก่อนแบบคือ the whole thing เพื่อ Emperor อะ ใหญ่มาก เป็นไงตั้งใจฟังถึงไหนแล้ว เป็นนักเรียนที่ดีใช่ไหม
Chosen by the Supreme God. So he is the son of the God.
ว่ะตั้งใจฟังว่ะ
By the Emperor's
ไม่ธรรมดา
made by 9,999 rooms. A very famous book in China is called Liao Zhai Zhi Yi, written by him. And but you know.
อ่ะ key takeaway ครับ เมื่อกี้เขาพูดอะไรบ้าง
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าจักรพรรดิตื่นตี 4ทุกวัน เสร็จแล้วก็มาเรียนพิธีเป็นจักรพรรดิที่ดีจนถึง6โมงเช้านะครับ เสร็จแล้วกินข้าวถึง7โมง พอ7โมงถึงเที่ยงหรืออะไรประมาณนี้ก็คือมาอยู่ในเนี้ย นะครับเพื่อมารับแบบพวก hearing กับพวก official senior official อะไรเงี้ยนะแล้วเขาบอกคนก็จะมาต่อคิวรออยู่ข้างล่างตรงนั้น มาเพื่อเข้าเฝ้า แล้วก็ตอนบ่ายอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง ก็คือตึกตรงกลางนี้ข้างในนี้ ไม่เห็นเลยนะ เนี่ยคือ ก็ มองเข้าไปก็ไม่ค่อยเห็นอะไร เศร้าเหมือนกัน เขาน่าจะมีเปิดไฟสักนิดนึงนะแบบให้เห็นแบบนิดๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้ไม่เห็นเลย มันแบบแสงไม่ดีด้วย นะครับ ก็เลย อดเห็นข้างในเลยว่าเป็นยังไง อยากเห็น พวกแบบ อะไรเก่าๆข้างในเหมือนกันนะ ไป อดดู มองไม่เห็น แล้วก็ฝนก็โปรย ฝนมาแล้วครับไกลๆ พวกทัวร์เราจะใช้เวลาทั้งหมด4 ชั่วโมง เสร็จ4 โมงอ่ะ
แต่4:30
เออ ทุกอย่างก็ดีจนกระทั่งฝนตก นึกสภาพแบบคนธรรมดาก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทุกคนก็ใช้ space เยอะขึ้นโดยการกางร่ม
แล้วก็ splash
ใช่ feel จะเป็นประมาณนี้ดูดิ คือแน่นจัด แล้วก็ ไม่ได้ว่านะ คือมันก็กางร่มกันหมดคนมันเยอะจริงๆ แบบเดือดๆเลย ก็เลยทำให้บางอันเราไม่ได้แวะเข้าไปดูด้วยซ้ำเพราะแบบมันแน่นมาก
อ๋อ
ก็ได้แต่เดินเดินไปเรื่อยๆ
จริง
แต่ก็โอเคก็เห็นแบบความใหญ่แต่แบบอยากจะเห็น detail ข้างในเหมือนกันเบียดสู้เขาไม่ไหวจริงๆแล้วเราก็มากับทัวร์ด้วยคือแบบเราแบบจะแยกออกไปเดินต่างหาก จะลำบากนิดนึงแต่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันถ้าไม่ได้มากับทัวร์นี่มันก็น่าจะเดินยากอยู่นะ
เราก็จะงงว่า building ไหนเป็น building ไหน เพราะเขาบอกว่ามันมี building เยอะมากในนี้
แต่อยากเห็นแบบ detail ข้างในเหมือนกันนะมันแบบ
นิดนึง
เขาเหมือนไม่ค่อยอยากให้ก็แบบดูจากไกลๆอ่ะแล้วก็ข้างในก็มืดๆเลย
ไม่เอาจริงๆไม่ได้มากับทัวร์ก็อาจจะมองไม่เห็นอยู่ดี
ใช่ ตอนนี้สมองไม่ทำงานแล้วครับ <laughs> จากต้องเบียดกับคนแล้วไกด์ก็ยัง พูดใส่หูอยู่รัว
จริงฟังไม่ออกแล้วตอนนี้
ๆแต่ว่าเราจำพวกชื่อพวกราชวงศ์อะไรแบบไม่ค่อย เหมือนแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็เออ get ผ่านๆแต่ก็โดยรวมแล้วก็ดีนะ
ชิงหมิงถังชิงจัง
<laughs> อย่าพูดดังอย่าพูดดัง แต่ก็สวยดีนะรวมๆคือใหญ่มากแต่จริงๆนี่คือจริงๆมันยังมีอีกเยอะเลยนะที่เราแบบ ไม่ได้เดินแต่ว่าทัวร์เขาบอกว่าเออเวลามันไทยแล้วเขาก็เลยจะพาไปอีก
นี่ขนาดไทย
ที่หนึ่ง ใช่เพราะจริงๆแบบใหญ่มาก
3 ชั่วโมงเดินไม่หยุดเลย
จริงแต่จริงๆถ้าเรามากันเองเราอาจจะ spend เยอะกว่านี้เพราะว่าเหมือน spend เวลาหรือ spend เงินน่าจะทั้งคู่
True.
จบทัวร์แล้วครับผม สมองไม่ทำงานแล้วครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินกลับออกไปทางเดิมนะครับ เพราะว่าเราจะไป แวะดูจัตุรัสเทียนอันเหมิน เหมือน นะครับนี่เขาเดินเอาจริงนี่คือเราตัดสินใจเดินกลับมาเพราะว่ารู้สึกว่าขามาที่เรามาเนี่ยมันคนเยอะมากเลยเลยอยากจะ เดินกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ซึ่งคนก็น้อยตามคาดนะคิดว่า อันนี้น่าจะเดินชิลๆแบบจริงๆเมื่อกี้มีไกด์ก็ดีแต่ไกด์เขาก็จะแบบ เร่งทำเวลาไปนิดนึงอะรู้เลยว่าจริงๆสไตล์ผมกับหญิงอะแบบ ไม่ค่อย work กับแบบเป็นทัวร์เท่าไหร่เขาก็จะแบบเอ้ยตรงนี้ให้2 นาทีตรงนี้ให้5 นาทีซึ่งบางทีเราก็อยากจะแบบ ดูยาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปเดิน on tour อีกรอบหนึ่ง
อืม
ไม่ค่อยมีคนละ ไป ทุกคนครับ life hack ในการเที่ยวจีนก็คือมาเที่ยวตอนมันจะปิด นี่เดินสวนออกมาคือนี่เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเขาจะปิดใช่ไหมก็คือแบบ อันนี้คือตรงกลางเลยนะที่แบบคนเยอะๆตอนแรกเนี่ยดูดิไม่มีคนเลยตอนนี้ สุดยอด perfect นี่เห็นปะ ตัวตรงกลางนี่ไม่มีคนเลยมีนิดนึงหน่อยนึงข้างหลังผมเนี่ย เพราะฉะนั้นเที่ยวที่จีนไปเที่ยวตอนใกล้ปิด work อยู่นะทำเป็นเล่น ดูดิ นี่เดี๋ยวให้เทียบกับวิดีโอตอนมาตอนเมื่อกี้ตอนนี้แบบโล่งแล้ว นี่นะครับก่อนทางออกอันนี้เขาก็เริ่มมาไล่แล้ว แต่อันนี้มันคือ perfect ชัดๆเราจะไล่ก็ไล่ไปสิก็รอค่อยๆทยอยเดิน ทุกคนดู เมื่อไม่มีคน ก็สวยเฉยเลย อะไรครับเนี่ย อะ จริง คือพอไม่มีคนก็สวยเฉยเลยครับ สวยจริงแบบเงียบด้วยอ่ะเธอดูดิแบบ
ใช่มันเงียบ
คือได้ยินเสียงนกเลยอ่ะ
วันนี้ปวดหัวมาทั้งวันอะแบบว่า
ยอด
คนเยอะ
ดูดิ นี่คือจริงๆเขาไม่ได้ไล่แบบจริงจังนะเราก็ take your time ค่อยๆเดิน
ใช่เนี่ย
เนี่ยก็แค่ว่าถ้ามันปิดใช่ป่ะคุณก็แค่ขึ้นไปตรงแบบข้างบนไม่ได้แต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็ชิล ตาดา โอเคต่อไปนี้ทุกที่ที่ไป ปิดกี่โมง ไปก่อนเลยปิดก่อนปิดครึ่งชั่วโมง พอ work happy แล้วตอนนี้ ตอนแรกแบบอะไรอ่ะต้องเบียดอีกแล้วคน ผู้คนมากมายนับแสนนับล้าน
ตอนแรกชวนเขาออกมาทางนี้เขาบอกว่า
ตอนแรกขี้เกียจเดินอะ
เธอ
พอเดินออกมาแบบโหเท่าดี
Our hearts beat
สวยเฉย
to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars.
นี่ครับเรามาต่อกันที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน ที่เป็นที่ที่เขาแบบเคยประท้วงกันหนักๆสมัยก่อน ที่คนจีนเวลาประท้วงกันเขาก็จะมาที่เทียนอันเหมิน ครับคือพอเราเข้ามาถึงเนี่ยเรารู้สึกได้ถึงความแบบว่า ถึงการแบบมีกองกำลังตรวจตรา
อยู่ตลอดเวลา
อยู่แบบเยอะมากตลอดเวลา
อันนี้เรา
รู้สึกแบบ ไอ้นี่มากเลยทั้งๆที่แบบเรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า
เข้าไป
ในอย่างทางเมื่อกี้ที่เราเดินไปก็ ห้ามผ่านอะไรเงี้ยเหมือนเขาแบบ ทำทางให้แบบเดินได้แค่ตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบเอาง่ายๆเหมือนประมาณว่า มีกำลังแบบ กำลังพลล้อมรอบไปหมดแล้ว
จริง
คือแบบคุณจะมาเดินฟรีลี่แถวนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วคนที่เขาเดินตรงไปนี้เขาไปไหนเหรอ
เขาไปขึ้นรถเมล์
อ๋อไปขึ้นรถเมล์
หรือไม่เขาก็เดี๋ยวก็เดินกลับมาเหมือนเรา
ตอนแรกเรานึกว่ามันก็แบบชิลๆแล้วไม่มีอะไร อันนี้ขึ้นมาเป็น feel แบบเนี่ยขึ้นมาถึงอ่ะเดินก่อนเข้าตรงจัตุรัสอ่ะ เขาก็แบบตรวจพาสปอร์ตเลยนะเป็นที่ตรวจแบบจริงจังอ่ะให้ทุกคนต้องสแกนบัตร ประชาชนเข้ามาถ้าเป็นคนจีนอ่ะ
ใช่แล้วก็ให้เดินแบบเข้าทางคนเดียว
เออ ใช่เนี่ยมี น้องหมา เนี่ย มีแคมป์ตรวจ
原路返回。各位游客，提前打开预约记录，拿出来身份证原件，没有预约的游客原路返回。
เนี่ยข้างหน้าก็เป็นที่ตรวจอีกที่หนึ่ง งงมากแล้วเหมือนจะไปไม่ได้นะหรือไปได้วะ
各位游客，提前打开预约记录，拿出来身份证原件，没有预约的游客原路返回。各位游客，提前打开预约记录，拿出来身份证原件，没有预约的游客原路返回。
อ๋อเนี่ย โอเคเมื่อกี้ไม่กล้าถ่ายแล้วเดี๋ยวโดนตบก็คือเขาก็ตรวจคือเหมือนแบบเขาต้องมีเดี๋ยวนี้นะต้องมี ออนไลน์ reservation ล่วงหน้า1วันสำหรับการเข้าจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับฮัลโหล คือแบบจะเดินมาประท้วงแบบแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะครับต้อง register ของจริง เนี่ยครับจะไม่ได้เล่นนะนี่มี ทหารยืนด้วย โอเคเรายอมแพ้ครับก็ต้อง book มาล่วงหน้าก็เดี๋ยว book มาแล้วเดี๋ยวอีก2วันมานะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นจัตุรัสแบบอารมณ์แบบอ่ะกับใครเดินมาก็ได้
สนามหลวง
อะไร feel อะไรมาแล้วนะเพราะมันอยู่ใกล้พระราชวังใช่ปะต้องห้ามเราก็กล่าวว่าเดี๋ยว มาแวะดูแต่ว่าโอเค แน่นหนามาก นี่ครับที่สถานีจัตุรัสเทียนอันเหมินเนี่ย ขึ้นมาปุ๊บนะ ตรวจ ID เลยนะครับ ก่อนขึ้นไปข้างบนเนี่ย ตรวจ ID แล้วสถานีอื่นไม่มีนี่มันสถานีอะไรครับเนี่ยมีหมาตำรวจด้วย พี่สีไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
พี่สีจะจัดการ
โอเคดูเบาสถานีเทียนอันเหมินไปนิดนึง ก็ว่าทำไมมันมายากจังวะแบบดูแบบเดินมาทางออกที่ออกไม่ได้อะไรแบบ มันดูแบบแปลกๆ Security บอกเลยว่าดุดันดุเดือด แต่ไม่เป็นไรเราลงทะเบียนไว้แล้วแล้วเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็เหนื่อยแล้วกลับบ้าน บ๊ายบาย